ใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย ปลาช่อน ปลาดุกอีกแล้วปลาดุกสวยๆโอ้ ก็พอได้กินนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ มากู้เบ็ด ติด รากหญ้าอีกแล้วมั้งนี่ โอ้ย ปลาดุก เอาเงี้ยงมันออก ปลาดุกปลาช่อนกับตัวนิดเดียว <laughs> อันนี้ติดอีกแล้ว นี่ครับ ปลาดุกตัวอ้วนๆ ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ อี ตัวหนึ่ง ติดอีกตัวหนึ่ง ได้ <laughs> ตอนเช้ามีแต่ปลาดุกเนาะ เงี้ยงออก ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย บักใหญ่ โอ้เงี้ยง <laughs> เงี้ยงใหญ่ บักใหญ่ โอ้ <laughs> โอ้ยนี่ติดเงียบ ไม่ดิ้นเลย ก็พอได้ ติดแล้วติดแล้ว ปลาช่อน ใหญ่ ตอนเช้าติดตัวใหญ่หน่อย อันนี้งอเลย อยู่ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย ปลาดุก ปลาดุก โอ้ย ตาย ตัวใหญ่นะ ตายแล้ว สว่างแล้ว ยังไม่เสร็จเลย อาจารย์ก็จะใส่ ยาวตามคลองนี่แหละครับ เดินไปกลับก็2 กิโล ยังเหลืออีกเยอะนะครับ มาตั้งแต่ตี 4ยังไม่เสร็จ ติดอีกตัวนะครับนี่ <laughs> เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันกลัวมันหลุด <laughs> ปลาดุกสวยๆ หลุดแล้วมั้ง ปลาดุกอีกแล้ว ตอนเช้าส่วนมากจะ ติดแต่ปลาดุก นะ เปื้อนดินหน่อยสิ จะได้ไม่ลื่น เอาเงี้ยงออก โอเคนะครับ กู้เสร็จเรียบร้อย นี่ครับผม ประมาณกิโลกว่า ลุงจันทร์จะใส่ สองข้างนี้เลยครับ เดินไปกลับก็ประมาณ 2 กิโล <laughs> เหนื่อยหน่อยแต่ว่า มันได้อย่างนี้ก็ดี เดี๋ยวไปดูที่บ้านนะครับ <laughs> ครับผม ปลาดุกสวยๆโอ้ ปลาดุกสวยๆ ก็พอได้กินนะครับ
น่าจะในที่เลยเนาะ
ไง
มันก็นั่นเลย
มีจุด
เนี่ย
จบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ